อ่ะอันนี้เราเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราเจอกันเป็นครั้งที่สองเนาะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ อ่ะคุณครูขอ share screen นะคะ อ่ะทุกคนเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็น
เห็นครับ
โอเค
ทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียน
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
และ อวัยวะ ของสัตว์ที่ใช้ในการ ที่ถูกต้องพร้อมนะ พร้อม สีให้สวยงาม เพราะว่าน้ำ
ทุกคนเห็นหน้าจอกันทุกคนใช่ไหมคะ ตอนนี้เห็นเห็นเป็นอะไรคะ รูปช้าง
เห็น
ใช่ไหม
รูปม้า
โอเค เอาวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้อที่สองนะคะ เกี่ยวกับ อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ อาสัตว์ในท้องถิ่นของเรามีหลายชนิด สัตว์แต่ละชนิดมีโครงสร้างหรือส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน อานักเรียนดูภาพนะคะ นักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นช้าง
ช้างม้าเป็ด
เป็ด
นก
นก อ่ะช้างกับม้า มีขาสี่ขา ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ
บอย
ส่วนเป็ดนกมีกี่ขาคะ เป็ดกับนกมีกี่ขา
สองขาค่ะ
สองขา ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ส่วนปลา เคลื่อนที่ด้วยการอะไรคะ
น้ำ
ว่ายน้ำถูกต้องค่ะ ปลามีครีบเป็นแผ่นสำหรับใช้ในการว่ายน้ำนะคะ ให้จำไว้นะ อ่ะต่อไป เราสาสามารถจำแนกนะคะ ประเภทสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ได้ดังภาพต่อไปนี้ อาขา ขาใช้เดินวิ่งกระโดดคลาน อ่ะในตัวอย่างมีสุนัขเต่า มีเต่ามีกบมีอะไรอีกไหมคะที่ใช้ขา
ปลากบ นก
ในการ กระโดดคลาน มีอะไรอีกคะ
เออ
นอกจากสุนัขเต่ากบ
จิ้งจอก
จิ้งจอก มีอะไรอีก มี ตัวอย่างที่แล้ว
แล้วก็
มีช้างใช่ไหมคะ
ช้างแล้ว
มีม้าเนาะ
มีครับ
อ่าเก่งมากค่ะอ่ะต่อไปต่อไป
มดมันกระโดดได้ไหม
ปีกนะคะ ปีกใช้บิน ใช้บิน ตัวอย่างมี
นก
ตัวอย่างมีนก มีผึ้ง
นก บึ้งมี
มีผีเสื้อ เออ มีนก มีผึ้ง มีผีเสื้อ มีอะไรอีกไหม
มี
ใช้ปีก
เทพ นกกระจอก
อะไรนะคะ นกกระจอก นกกระจอก
นกกระจอก
นกเขา นกกระจอก
นกกระจอกเทศเหรอคะ หรืออะไร
นกเขา
อ่า โอเค โอเค แมลงวันอะไรอย่างนี้เนาะ ใช้ปีกบินนะคะ ต่อไป ต่อไป
ปลา
ใช้เลื้อย ดังตัวอย่างก็มีง
งู
งู
ู
งู
มาก
งูเห่า
อ่ะต่อไป
งูเห่า
ต่อไป ครีบใช้ว่ายน้ำ ก็จะมีอะไรคะ
ปลา
ปลา มีปลา
ปลา มี
นะ
ฉลาม
อันนี้คือแผนภาพการจำแนกประเภทสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ มีอะไรบ้างคะสี่อย่าง มีใช้อะไร ใช้ อย่างแรก ใช้ขา
สุนัข นะคะใช้
ใช้ปีก
ขา ใช้เดินวิ่งกระโดดคานปี
นก
อ่ะ อ่ะ การเคลื่อนที่มีสี่อย่างนะคะอ่ะฟังนะ หนึ่ง การใช้ขา
มันใช้ขา
ในการ วิ่งกระโดดคานนะคะ อ่ะ อย่างที่สอง ปีกใช้ บินนะคะ อย่างที่สาม กล้ามเนื้อใช้เลื้อยเนาะ อ่ะ อย่างที่สี่ ครีบใช้ว่ายน้ำนะคะ อาสัตว์ชนิดต่างๆมีอวัยวะภายนอก เช่นตา หู จมูก ปาก และเท้า อวัยวะเหล่านี้ทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ อ่ะ ต่อไป ต่อไป
ที่สุด
เรือปีปีปี
อ่ะ สไลด์
หลัง เต่า
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่า
ดูของครู
การจำแนกประเภทสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ สัตว์แต่ละชนิดมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิต เช่น ปลามีครีบสำหรับอะไรคะ สำหรับอะไร ปลา
ตาทำไม
ว่ายน้ำมีครีบสำหรับว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แมวมีสี่ขา และมีเท้าสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ งูใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่
เสา
ใช้ในการเลื้อยใช่ไหมคะ
ค่ะประชาชน
อ่าส่วนผีเสื้อ ผีเสื้อมีปีกเคลื่อนที่โดยอะไรคะ ใช้ปีก
บิน
ใช้ปีกบิน ถูกต้อง ถูกต้อง โอเค ให้นักเรียนจำไว้นะคะว่าการจำแนกประเภทสัตว์ตามเอ่อการจำแนกประเภทสัตว์เนี่ย มีสี่อย่างเนาะ ก็คือมี
บ่ได้เอาเสา
ใช้ขาไว้เดินนะคะ แล้วก็ใช้ปีกไว้
บิน
บิน มีครีบไว้
เราเฮ็ดซ้ำกันนี่ล่ะ
ว่าย น้ำ
เพราะว่าตัวพุ่นเอาเหล็กตัวพุ่นตั้งซ้ำกัน
ใช้กล้ามเนื้อในการอะไรคะพอกเนื้อ
ก็ผีเสื้อเลื้อยเลื้อย
เลื้อยถูกต้อง
ไว้
โอเค ตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะว่า การเคลื่อนที่เราเคลื่อนที่ใช้อะไรยังไงนะคะ ขาก็ใช้โดยการเดิน เคลื่อนที่โดยการเดิน บินก็ใช้ปีกเนาะเลื้อยก็ใช้กล้ามเนื้อนะคะ
ที่ไหน
ครีบก็ใช้ว่ายน้ำโอเค ตอนนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้ว ตอนนี้ให้เอาใบงานที่สองขึ้นมาค่ะ เอาใบงานที่สองขึ้นมา
งานที่สองคืออะไรไหนไม่รอ
หิวพ่อจริงหิว
ใบงานที่สองเจอไหมคะอ่ะเห็นใบงานบนหน้าจอไหม
เห็นครับค่ะ
โอเค ทีนี้ใบงานที่สองให้นักเรียนจับคู่ภาพ
ก็เปิดไง
และอวัยวะของสัตว์ที่ใช้ในการเคลื่อนที่ให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมระบายสีนะคะ ให้จับคู่นะคะ จับคู่อามดมดใช้ขาในการอะไรคะ
ไม่แม็กแล้วว่าเป็น
ขาในการเดิน
การเดินอ่ะเดินข้อไหนเดิน เดินตรงไหน
ยัง
กรอบสีอะไร
ใช้
เรื่อง
นี้ได้
ให้โยงเส้น
ค่ะ
ให้ถูกต้องนะคะ
ครับ
ว่าเรื่องกี่เราเรื่อง
อ่ะมด เดินใช่ไหมอ่ะโยงเส้นเข้าไป อ่ะทำอย่างนี้นะอ่ะลงมือทำค่ะ ใครโยงเส้นเสร็จแล้วจับคู่เสร็จแล้ว
คุณครูคะหนูไม่มีใบงานค่ะ
ให้ระบายสี